เอาหมอเลื่อน
ตายแล้วตายแล้ว
ใครอะ
อะไร
พี่ตั้ม
พี่ตั้มโอ้โห
ภาคต่อค่ะภาค3
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆ
กูจะถามไปที่กูคิด
หมอต้องถาม
เขาเหรอ
อ๋อ
ถามเลยท้าถามเลยท้า
อันนี้เป็นเกมหรือเป็น
มันยังไงวะ เกมนี้
โอ้ยคนมีตั้ง8-9 คน
เอาอย่างที่
เอาเลยให้มันจบจบ
ด้วยความที่แบบ ไม่มั่นใจว่าแบบ พี่ตั้มเล่นอะไรเล่นเกมอะไรเล่นละครอะไรอยู่ อันนี้คือเกมทูรอแดนเนาะ ก็บอกความจริง ว่าแบบ รู้สึกยังไงกับวิกกี้ ที่ทำไปทั้งหมดอะเรื่องจริงหรือเปล่า
เอานะ
ถ้า โกหกนะ
มา ความรู้สึกจริงๆก็คืออยากรู้จัก ตั้งแต่ก่อนมาแล้ว เพราะว่าพี่เป็นคน add Facebook เรา และพี่ไม่รู้ว่าเรา take กับใครไปคือพี่เห็นแค่ตัวอย่าง พอมาที่เนี่ย ก็ได้เจอใช่ไหมแล้วคู่ take เราก็ไม่มา เราก็เลยคิดว่า ก็น่าจะแบบมาสานสัมพันธ์กันที่นี่ อันนี้คือความรู้สึกจริงๆแล้วพอได้รู้จัก2 วันนี้ที่อยู่ด้วยกันก็แบบรู้สึกดี
จริงๆไม่ต้องนั่งตรงนี้ก็ได้นะ
แล้วก็แบบ ความรู้สึกจริงๆก็คือ อยากรู้จักอยากทำความสนิทให้มากกว่านี้
ไม่
คือบอกแล้วว่า ให้หมอวิกกี้เป็นคนตัดสินใจอยู่แล้ว คือพี่เคารพการตัดสินใจของเราอยู่แล้ว
ความรู้สึกแรกมันก็เขาเป็นลูกผู้ชายนะเขาแมนดีที่เขาพูดออกมาตรงๆเขามีสิทธิ์ที่จะพูดเขามีสิทธิ์ที่จะชอบมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกน้องเข้าใจอ่ะลูกผู้ชายผมชอบอะไรที่มันคุยกันแบบตรงๆไปเลยไม่ต้องมาแบบไม่ต้องมาเฟกอะไรเงี้ยมีอะไรก็พูดมันคือเรื่องจริงนี่มันเลียวมากมันไม่ใช่การแสดงเว้ยเงี้ย มึงเป็นนักแสดงมาแสดงที่อื่นอันนี้ของจริง
โอ้ยชีวิตกู
อะไรอ่ะใครอ่ะ
ตั้มวัด
อ๋อมีหนังให้ดูอีกแล้ว
อ๋อ ครับ
ระหว่างหมอวิกกี้ ปอนพูดอะไรกับสองคนนี้ไหม
โอ้มา
พอเหอะ
เอาคุณมาทำไม
กินหนมรอเลย
เขาเรียกว่าขยี้
ไม่รู้อ่ะ
พอเหอะเอาจริง
อยากพูดกับใคร
คุยกับพูดกับผู้ชายก่อนละกัน คุยกับปอนก่อน มาทีมนี้ก็ตอนแรกก็คิดว่าแต่ละคนจะมาเป็นคู่ของแต่ละคนใช่ไหม แล้วปรากฏว่า ทางทีมงานบอกว่ามารอบนี้ให้มันเป็น set zero อ่ะฮะเราก็เลยชอบใครเราก็บอกความในใจไปพูดความจริง ก็คือทุกอย่างทำมาจากความจริงก็คือบอกไว้ก็ทุกอย่างวิกกี้เป็นคนตัดสิน คือผมก็ยืนยันคำตอบเดิม โอเค
โอเคไม่มีอะไร ผมสบายสบาย
โอเค
โตแล้วเข้าใจง่าย
เนี่ยตัวร้อนจัดเลย อ่ะเมื่อกี้ที่วิกกี้ถามยังตอบไม่หมด ทุกอย่างพูดออกมาจากใจ ไม่มีการแสดงไม่มีเฟก อ่ะฮะ ก็เหมือนเดิม อีก2 วันรอคำตอบ พี่รอคำตอบแค่อีก2 วัน
ค่ะ ก็บอกว่าไงว่าเป็นพี่ชาย
โอเค คำว่าพี่ชายก็ สะอึกนิดนึง ก็รู้สึกเสียใจนิดนึงผิดหวัง แต่ว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าเราคิดยังไงกับเขาอะอยู่ที่หมอให้หมอเป็นคนตัดสินใจก็คือเราก็แมนๆคุยกันว่าแบบถ้าหมอเลือกใครก็คือจบ แล้วก็เราคิดกับเขาจริงๆอ่ะฮะตั้งแต่ก่อนมาแล้วแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาไงทำให้ดีที่สุดแล้วก็ได้ทำแล้วอะถือว่าดีแล้ว2 วันที่ผ่านมา
คุณก็แค่รู้จักแค่วันเดียว แต่ที่คุณพูดอ่ะคุณพูดประมาณว่าแบบคุณคุยกันมาตั้งนานแล้วอ่ะซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะเรารู้สถานการณ์เหตุการณ์ตลอดว่าคืออะไรแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกอีกมุมหนึ่งว่าจะต่อยหน้าสักทีดีไหม